วันนี้เราจะมาเรียนวิธีสร้างแขนยาว นะฮะ นี่อันนี้คือแขนสั้นนะ คุณจะสร้างแขนยาวลงบนตัวผ้าเลย วงแขนคือยี่สิบนิ้วครึ่งแขนยาวคือเราเอายี่สิบสี่รอบข้อมือคือเก้า เราก็สร้างเลยนะฮะสร้างบนผ้าเลย
เอาโทรศัพท์เอาหนังสือมาทั้งสาย
จับผ้าริมผ้ามาหากันเลย พับผ้า
เราจะช่วยคลาย
ในสันทบตัดทีละตัดทีละคู่เลยนะตัดทีละสองแขนเลยนะฮะ
ลากคลายคลายตรงนี้ ทำให้เราได้ เราดันเนี่ยพอดันตีจานนี่เนาะ
เราก็พับ
ตัวเนี้ยพอเสร็จปุ๊บ เอาตัวเนี้ย
พับไปเลย
โอ้ยบ้าไม่อยู่ เราตัด
แต่ถ้าสร้างลงกระดาษมันก็จะง่ายมันจะวางง่าย
ดึงยาวๆหน่อย ถ้าเราแบบ
ดูดีๆนะฮะดูดีๆ
ยกดีๆนะมันดึงยากหรอมันดึงยากเนี่ยมันดึงจานมันดึงไว้มันดึงยาก
จับ สันทบอยู่ที่ตัวเรานะฮะ
พอยกดีๆปุ๊บ
หาฉากก่อน
เล็บตัด
โดยเอาไม้ฉากวาง
ทุกครั้งยกดีๆเอาไปข้างหลัง
เพื่อตีฉากนะฮะ
ยาวๆหน่อย เออ
พอได้ฉากปุ๊บ
ย้ายสั้น เอายาวบอก
ในที่นี้ขนาดในที่นี้คือ
ยาว เข้าเข้าป่าเข้าดอยนะ
ยาวแขนยี่สิบสี่นะฮะรอบข้อมือเก้านิ้ว วงแขนยี่สิบครึ่งสองจากหนึ่งเท่ากับความยาวแขนลบสองนิ้ว ความยาวแขนบวกสามส่วนแปดลบสองนิ้ว เท่ากับยี่สิบสี่นิ้วสามแปดลบออกสองนิ้วเหลือยี่สิบสอง สามแปดนะฮะ
เย็บมาหน่อยนึงแล้วก็ย้ำก็จะบอก
ต้องลบต้องลบต้องลบขอบข้อมือออกด้วยนะ
เย็บมาหน่อยนึงแล้วก็ย้ำเย็บแล้วก็เย็บได้
ถ้าไม่ลบออกแขนจะยาวนะฮะ
ย้ำให้มันได้ตามสีเข็ม
แขนจะยาว
ย้ำปุ๊บแล้วก็ยับหนึ่ง
พอได้จุดสองแล้วก็ตีฉากออก
สอง สามย้ำตามสีเข็มค่อยๆ
อ่านี่สองนี่หนึ่งนะครับ สามจากหนึ่งเท่ากับสี่นิ้วตีฉากออก
เอาแบบไม่ได้มันดึงไง มันแน่น
สามจากหนึ่งเท่ากับสี่นิ้วตีฉากออก
เนี่ยยัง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  ยัง ยังไอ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 เสื้อเนี่ย
นอกจากคนอ้วนนะเอาห้านิ้ว
ถ้าเอาแบบย้ำได้มันอยู่
สามนะฮะ
ถ้ามันก็จะหลุดแอบไปตัวเอง
แล้วก็ต่อไปจุดสี่
แอบ
สี่จากหนึ่งเท่ากับครึ่งหนึ่งของรอบวงแขนก็คือตรงนี้นะฮะ เนี่ยรอบวงแขนนี่ คุณก็เอานี่มาทาบเลยก็ได้เหมือนกันนะฮะ นี่กูสร้างไปแล้วที่เกียจสร้างใหม่แล้วอ่าติ๊กไว้
ตัวที่ว่าเป็นที่มัน
อ่า เท่ากับครึ่งหนึ่งของรอบวงแขนนะฮะ
ว่า
ถ้าจะสร้างก็สร้างได้ยี่สิบครึ่งก็สิบหนึ่งสี่เนี่ย แล้วก็แบ่งสี่ส่วนแล้วก็โค้งตามที่เคยสอนไป นี่เป็นจุดสี่ ต่อไปจุดห้าห้าจากสอง
แต่ในความรู้สึก
ห้าจากสองครึ่งของวงครึ่งของข้อมือนะฮะสองหารข้อมือ
เด็กใหม่ๆของของยังไง
บวกสามแปดข้อมือเก้า
มันเป็นบอดี้เป็น ทำให้เป็นบอดี้เนี่ยเนาะ
บวกสามแปดอ่า
ที่เป็นค่า
ถ้าใครจะจีบก็บวกอีกครึ่งนิ้วนะฮะ เป็นจุดห้า ถ้าใครไม่เอาจีบก็ไม่ต้องไปบวกนะฮะ ต่อไปจุดหกหกจากสี่เท่ากับสามส่วนสี่นิ้ว วัดเข้าหาตัวเรา
ใช่ มันมีเศษผ้า
ตีเส้นตรงจาก หก
ผ้าอัน
มาหาห้า
ตัวเขาจุ๊บว่าเป็นแขนมันจะได้ยิน
ตีตรงมาก่อนนะแล้วไปที่โค้งก็แบ่ง
อ๋อ
แบ่งครึ่งแล้วก็แบ่งครึ่งอีกทีนึง เนี่ยโค้งมา
เพราะมันไม่เป็นขยะแล้ว
มาถึงตรงกลางปุ๊บแอนออกมาหนึ่งสี่ ช่วงปลายนี่นะแอนออกมาหนึ่งสี่
ก็หาเจอแล้ว
นี่ก็จะเป็นตอนนี้นะฮะให้เลยมาหนึ่งสี่อ่า แล้วก็ปลายแขนให้ออกมาหนึ่งสี่ถ้าเป็นแขนยาวนะ
ที่หลัง
ให้เอียงออกมานิดนึง
เก็บผมเก็บตั้งเนาะ
เฉพาะช่วงล่างนะฮะดูตรงนี้นะฮะให้เอียงออกมาหนึ่งสี่นะฮะ
ตรงถังขยะ
ตรงนี้นะฮะอ่าเอียงออกมาหนึ่งสี่ สมมติเราตัดก็เผื่อสามแปด อ่าแล้วก็ตัดออกมาเลย
ใส่หน้าบอล อืม
เราตัดปุ๊บก็ อ่า
ตะกี้
อันนี้ผ้าเราเหลือเยอะไม่เป็นไร
มันมี
ตัดได้สองแขนเลยนะฮะ
ที่อาจารย์ปาตอนนั้นมันต้องต้องแยกเนาะจะมีตาเป็นทางยาวได้ประมาณ สักเดือนสองครั้งได้ มันมีส่วนที่อยู่ตรงกลางเนาะตรงกลาง
อ่าก็ตัดตามโค้งมาหนึ่งสี่นะฮะ อ่าเสร็จแล้วขีบตรงกลางไว้นิดนึงขีบหัวกับท้าย ขีบหัวกับท้ายไว้นิดนึง อ่าได้แล้วเราเปิดออกมา เราจะผ่าแขนนะฮะ เราจะผ่าผ่าที่แขนเวลาเราทำทำสาบข้อมือ มันจะมีอันนี้คือตรงกลางนะฮะ ที่ทำผ่าแขนก็เอาจากจุดห้า วัดมาสองนิ้วกึ่ง แล้วก็ตีให้ขนานกับเส้นเส้นกลางตัวแขนนะฮะ ถ้าตีเอียงตามนี้ผิดนะอย่างนี้ผิดไม่เอาอ่า ให้ให้มันขนานกับเส้นนี้นะฮะขนานกับเส้นกลางตัวแขน นี่เท่ากันนี่เท่ากันนะฮะ ประมาณห้านิ้วห้านิ้วหน่อยๆได้หมดนะฮะวัดมาแล้วก็ผ่าเลย แล้วก็ตัด ตัดทีละคู่นะเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นด้านใน นี่ก็เป็นด้านในนะฮะเวลาตัดตัด ให้เป็นซ้ายขวา วางในนอกเจอนอกในเจอในก็ได้เวลาออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับมันจะอยู่ตรงข้ามกัน ถ้าผ้าไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะเห็น นี่ผ้ามันเหมือนกันเนี่ยก็หลักการก็ยังไง จะผ่ากันตรงกันข้ามนะครับอ่าวิธีสร้างแขนเลยนะโอเค ไป
แล้ว
ต่อไปเป็นวิธีสร้างปกข้อมือนะฮะ
หมดแล้ว
ปกข้อมือที่นี้คือเก้านิ้วนะ
เนี่ยมันจะ
ปกข้อมือหนึ่งจุดเริ่มต้นตีฉากสองทางให้เราตีฉากก่อน
แล้วอาจารย์ไม่ต้องใส่ถุงไหมใส่ไหม ดังตึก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 อยู่
ไม่ต้องไม่ต้อง อ่าตีฉากสองทางก่อนนะ
ไหน
อ่าพอได้ฉากแล้วจะเป็นจุดหนึ่งนะฮะ เขาบอกว่าสองจากหนึ่งข้อมือรอบข้อมือบวกครึ่งนิ้วรอบข้อมือคือเก้านิ้วนะที่เราวัดไว้ เราก็วัดมาเก้านิ้วบวกเกินนิ้วนะฮะเป็นเก้าครึ่งตีฉากออก อ่าตีออกเลย ต่อไปสามจากหนึ่งความกว้างปกข้อมือสองนิ้ว นี่จุดสองเนี่ยสามจากหนึ่งสองนิ้วตีฉากลงป่ะอ่า ตีฉากลง นี่จะเป็นจุดสาม จุดสี่ก็เท่ากันอ่านี่ ต่อไปง่ายๆจุดห้าจุดหก ถ้าใครเอาขอบตรงนะ วัดเข้ามาหนึ่งแปด จากจุดสามกับจุดสี่นะฮะถ้าใครเอาขอบตรง วัดเข้ามาหนึ่งแปด อ่าต้องเอียงออกเสมอนะฮะถ้าไม่เอียงไม่สวย ถ้าใครเอาขอบเหลี่ยม วัดประมาณครึ่งนิ้ว อ่าวัดประมาณครึ่งนิ้วนะถ้าใครเอาขอบเหลี่ยมนะฮะ
ก็พูด
ถ้าใครเอาขอบเหลี่ยมนะฮะวัดออกมาครึ่งนิ้ว แล้วก็ตีนะฮะนี่แบบเหลี่ยมนะฮะ ขอบมีหลายแบบนะข้อมือปลายข้อมือมีหลายแบบอ่า
เนี่ยกี่โมงเนาะ
ถ้าใครเอาแบบมน
สบาย
แบบโค้งเอาหลอดได้วางเลยอ่า เอาหลอดได้วางเนี่ย วางมุม
ถ้าตอนแรกพูดได้เหรอ
อ่าแล้วก็โค้งเลย นะ ทั้งสองข้าง อืม
ตอนนั้นเริ่มห้างแบบนี้แหละ
อ่ามีมีสามแบบนะ แบบเหลี่ยม
ถ้ามีใจเรา
แบบตรงแล้วก็แบบมนอ่าโค้งเลยนี่อ่าแล้วแต่ชอบจะแบบไหนนะฮะ แล้วถึงค่อยตัดออกมานะฮะตัดตัดออกมาสองชิ้นนะ
นี่แหละนี่แหละ
แต่ถ้าใครต้องการข้อมือใหญ่นะ สมมุติเราต้องการอันนี้มันสองนิ้วนะครับ จากนี้ที่สองนิ้ว สมมุติเราต้องการสองนิ้วครึ่งหรือสามนิ้วก็ได้ แต่ให้เราลดเป็นลดที่ปลายแขนลงด้วยนะ ถ้าเราต้องการขอบสามนิ้วนะฮะ ขอบให้มันใหญ่หน่อยอ่าเหมือนเจมส์บอนด์นะฮะ ดูเคยดูหนังเจมส์บอนด์ไหมอ่ะมันจะขอบใหญ่ๆหน่อยสามนิ้ว เราต้องลดตรงนี้ออกไปนิ้วหนึ่งนะฮะ ก็เหมือนกับความยาวแขน สองเนี่ยจากหนึ่งเท่ากับความยาวแขนลบข้อมือออกสามนิ้วอ่าอันนี้ของเราในในแบบมันลบแค่สองนิ้วนะฮะ แบบทั่วไป แต่ถ้าต้องการขอบใหญ่ลบสามนิ้วอ่าเราก็ต้องลบนี่ออกไปสามนิ้วนะก็คือตัดออกไปอีกหนึ่งนิ้วนะฮะสร้างเหมือนกันนะฮะ ก็คือต้องการขอบใหญ่ขอบสองนิ้วครึ่งก็ลบสองนิ้วครึ่ง ขอบสามนิ้วก็ลบสามนิ้วจะเอาขอบสี่นิ้วก็ได้นะฮะแล้วแต่แต่ต้องลบลบตรงนี้ด้วย เพื่อให้ความยาวแขนมันเท่าเดิมเวลาวัดตัวเรียบร้อยนะฮะความยาวแขนก็ต้องอยู่ประมาณข้อมือตรงนี้นะฮะ อ้าวครับผมต่อไปวิธี ทำตัดผ้านะฮะอ่าครูจะไปสร้างลงบนแข็งให้ดูอีกทีหนึ่ง ต่อไปวิธีตัดผ้าแข็งนะครูขี้เกียจสร้างลงกระดาษแล้วครูจะสร้างลงบนผ้าแข็งแล้วหาฉากใหม่เหมือนก็ทำใหม่อะไรอืมนะ วางผ้าแข็งขีดด้านนอกนะขีดด้านที่ไม่มีกาวนะ อันนี้ก็เป็นเก้าครึ่ง อืมตัดสองแผ่นนะ เก้าครึ่ง อืมข้อมือสองนิ้ววัดมาสองนิ้วสองอันก็สี่นิ้วอ่า ถ้าใครจะสอนจนครึ่งสามนิ้วก็ได้นะแต่ต้องเป็นลบที่ปลายแขนไอ้ตรงช่วงที่เราสร้างแบบไปด้วย ครูทำแบบเล็กๆอ่า
อยากรู้อีก
ครูทำให้ดูสองแบบสามแบบทีเดียวเลยอ่า เวลาเย็บนะฮะ อันแรกแบบ อ่าปลายออกมา ข้างนี้แบบมุมให้ดูเลยอ่าครึ่งนิ้ว นะฮะทำข้างเดียวไปแต่ได้สองแบบนะตัดเส้นนี้นะเราจะตัด อันนี้แบบโค้ง แบบโค้งจะยากหน่อย จะเปลืองผ้าหน่อยนะฮะวาง อ่าโค้งวางนะเหมือนกันเอาหลอดได้ อ่าเสร็จแล้วเราก็ตัดออกมาตามรูปนะฮะตัดออกมาอืม เป็นวิธีตัดผ้านะ วิธีตัดผ้าทำทำสาบข้อเอ้ยทำข้อมือนะฮะ เราจะเอาแบบเหลี่ยมก่อน ผ้าแบบนี้เราก็ทบครึ่งเลยนะฮะ แบบเหลี่ยมกับแบบตรงนะฮะ อ่าเราก็วางให้ตรง ปลายเนี่ยให้มันตรงกับสันทบ ปลายด้านนี้นะให้ตรงกับสันทบนะฮะ อ่า แล้วก็เราก็เผื่อ เผื่อแค่สามด้าน ตัดมาก่อนเดี๋ยวค่อยไปตัดทีหลังก็ได้อ่าให้มันใหญ่ไว้ก่อน อ่า ออกมาแบบนี้นะฮะนี่แบบนี่แบบตรงกับแบบเหลี่ยมนะ แต่ถ้าเป็นแบบโค้ง แบบโค้งนะฮะ ก็เป็นตามยาวนะ นี่คือเกณฑ์ผ้าตามยาวนะครับ แล้วก็เอามาวาง เวลาตัดแล้วก็เผื่อโดยรอบนะฮะ เผื่อไปก่อนผ้ามันเหลืออยู่ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วเราก็รีด ข้อมือมีสองแบบนะ รีดด้านในนะถ้าผ้ามีนอกมีในให้รีดด้านใน ให้รีดด้านในนะฮะ เอากาวไว้ข้างล่างให้มันติดกันนะครับ เอาหิน ตามมาให้มันติด ไม่ให้มันมีฟองอากาศนะฮะ ใช้ความร้อนนิดหน่อย พอเสร็จแล้วเราก็ตัด ตัดเปลือกมา อันนี้เป็นสองชิ้นนะได้สองชิ้นนะฮะ ส่วนอันนี้ เราก็รีดสันทบ วางสันทบให้พอดีกับปลายที่เป็นเหลี่ยมนะฮะ พอมันติดแล้วเราก็ตัดเผื่อมัน แล้วเราก็รีดทาแป้งแผ่นเดียวนะฮะ รีดไปก่อนให้มันชนผ้าแข็งก่อน อ่า ร้อน แล้วเราก็แตะแป้งมัน แตะให้มันอยู่นะฮะ แล้วก็รีดทับให้มันชนผ้าแข็งแล้วก็รีด อ่านี่คือเสร็จแล้วนะ อันนี้ก็เหมือนกันอันโค้งเหมือนกัน รีดเอาแนวก่อน ให้มันชนผ้าแข็งก่อน แล้วก็แตะแป้งนะฮะ แตะนะไม่ใช่ไปทานะแตะมัน อ่าก็ได้แล้วก็เตรียมตัวเอาไปเย็บ อ่าเดี๋ยวต่อไปวิธีตัดไอ้สาบสาบธนูแขนนะฮะ มันจะมีผ้าที่เป็นริมผ้าเหลืออยู่นะฮะ เนี่ยริมผ้านี่คือริมผ้านะครับ สาบจะมีสั้นกับยาวเล็กกับใหญ่ อันใหญ่ อันเล็กก่อนก็ได้อันเล็กกว้างนิ้วครึ่งวัดจากริมผ้ามา อ่า ยาวประมาณสิบเอ็ดนิ้ว ยาวไว้ก่อนนะฮะ ก็ตัดออกมา ใช้ริมผ้ามันนะ อ่านี่คือตัดอันนี้สาบเล็ก อ่าถ้าฝั่งใหญ่ ฝั่งใหญ่ก็สองนิ้วหนึ่งสี่ ถึงสองนิ้วครึ่งได้หมดนะฮะ สองนิ้วหนึ่งสี่ถึงสองนิ้วครึ่งได้หมดแต่ฝั่งใหญ่นี่เอายาวสิบสี่นะครับ ยาวสิบสี่ ตัดเผื่อไว้ก่อนจะได้สองข้างนะ สิบสี่นิ้วกับสิบเอ็ดนิ้วจะได้สองข้างเลยซ้ายขวานะฮะ อ่าต้องริมผ้านะฮะด้านหนึ่งก็เป็นริมผ้าแต่กรณีที่ผ้าริมผ้าไม่สวย ถ้าริมผ้าไม่สวยนะสมมติอ่ะตัดชิ้นเล็กนะฮะ เมื่อกี้เราตัดนิ้วครึ่งใช่ป่ะ เราก็ตัดนิ้วสามสี่นะฮะยาวสิบเอ็ดเหมือนเดิมทำเฉพาะชิ้นเล็กให้ดูเฉยๆนะ กรณีที่ไม่มีริมผ้านะถ้าริมผ้าเราไม่สวยริมผ้าเป็นขุยอย่างเงี้ย ให้ตัดเผื่อเพิ่มอีกหนึ่งสี่นะฮะยาวสิบเอ็ด อันใหญ่ก็เหมือนกันนะฮะตัดเพิ่มไปอีกหนึ่งสี่ยาวสิบสี่นิ้ว นะฮะ เวลารีดสาบอ่าเวลารีดสาบเนี่ยเอาชิ้นเล็กก่อน ด้านนี้คือด้านริมผ้านะฮะด้านริมผ้า อ่าเนี่ยผ้าริมผ้าให้เรารีดด้านที่ไม่ใช่ริมหนึ่งสี่ รีดด้านที่ไม่ใช่ริมผ้าหนึ่งสี่นะฮะ แล้วก็พับ พับให้ริมผ้าเหลือหน่อยหนึ่งนะฮะหรือนิดนึงให้ริมผ้าใหญ่กว่า ใหญ่กว่า ให้มันเหลื่อมกันนะฮะริมผ้าด้านล่างเนี่ยจะเหลื่อมกัน ต้องเหลื่อมกันใหญ่กว่าอย่างนี้นะครับ ชิ้นใหญ่ก็เหมือนกัน รีดด้านที่ไม่ใช่ริมผ้านะฮะ รีดด้านที่ไม่ใช่ริมผ้า หนึ่งสี่ แล้วก็รีดให้ริมผ้าใหญ่กว่า นิดเดียวนะฮะไม่ถึงหนึ่งแปด เกือบเกือบหนึ่งแปดนะฮะต้องเหลื่อมกันแบบนี้นะฮะ ให้ตัวล่างให้ริมผ้าเหลื่อมกว่าใหญ่กว่าหน่อยนึงนะฮะ เนี่ยพอเราได้มาเงี้ยอ่า แล้วก็แบ่งครึ่ง รับแบ่งครึ่งเลยได้ซ้ายขวา อย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันได้ซ้ายขวา ก็จะได้ซ้ายขวานะครับ แบ่งครึ่ง แล้วก็ตัด แล้วเราก็ตัด นะตัดเป็นสามตัดเป็นเพื่อเพื่อที่เราจะพับธนูให้มันแหลมเนี่ย จับริมผ้ากับริมผ้าเจอกันที่เราแบ่งครึ่งเมื่อกี้อันนี้คือด้านริมผ้านะฮะ อ่าแล้วก็ตัดออกมา ให้มันเลยจากที่เราพับมาหนึ่งสี่ ไม่ถึงไม่ถึงอ่าแล้วก็มานี่หนึ่งนิ้ว ประมาณนะฮะตัดทิ้งเลยฮะด้านฝั่งริมผ้า ด้านฝั่งริมผ้านะ อ่าอันนี้ฝั่งที่พับอยู่อย่างนี้มันก็จะเป็นมันก็จะเป็นซ้ายขวานะฮะ เป็นซ้ายขวา พอเสร็จแล้วเราก็พับเป็นสามเหลี่ยม พับเป็นสามเหลี่ยมจับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมไม่ต้องแหลมนะ ช่วงนี้ประมาณนิ้วนิ้วกว่าๆได้หมดนะฮะที่เราตัดทิ้งนะฮะแต่ต้องเหลือฝั่งนี้ไว้หนึ่งสี่นะฮะ เราก็พับเป็นสามเหลี่ยม ให้เท่ากันเนี่ยดูด้วยสายตาก็รู้ว่าเท่ากันนะฮะเนี่ย พับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน พับเป็นสามเหลี่ยมบางคนพับแหลมอย่างนี้ถ้าแหลมนี้ผิดนะ อ่า มันเก็บหัวไม่ได้ มันเก็บหัวไม่ได้นะฮะเนี่ยเราก็พับไปเป็นสามเหลี่ยม เนี่ย ดูด้วยสายตาก็ได้ เนี่ยมันออกมาก็เป็นแบบนี้นะฮะซ้ายขวา ริมผ้าอยู่ล่างไหมกลับมาเป็นซ้ายขวานะฮะอันนี้ยังด้านไหนก็ได้อ่าสมมติที่ไม่มีริมผ้า กรณีที่ไม่มีริมผ้านะฮะ เราตัดเพิ่มไปหนึ่งสีนะความกว้าง เราก็พับหนึ่งสี่ พับหนึ่งสี่ไปรอเลยข้างหนึ่ง อีกข้างนึงก็พับเหมือนกันหนึ่งสี่ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เหมือนกันนะนี่ครูทำเฉพาะชิ้นเล็กนะครับ อ่าหนึ่งสี่ แล้วก็พับ พับ ให้ด้านล่างเหลื่อมกันหน่อยนึงนะฮะเหลื่อมกันนิดนึง อ่าด้านล่างด้านล่างเปรียบเสมือนริมผ้าให้มันเหลื่อมกันหน่อยผ้ามันเป็นสีดำมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ อ่า เนี่ย เราก็ได้รูปแบบนี้อ่าด้านล่างมันจะเหลื่อมหน่อยนึงนะฮะอ่ากรณีที่ไม่มีริมผ้านะ ก็เหมือนกันอันใหญ่ก็เหมือนกันนะไอ้ สาบใหญ่ก็เหมือนกันนะเสร็จแล้วเราก็แบ่งครึ่งเหมือนเดิมซ้ายขวาเหมือนเดิม แล้วก็แขน ที่เราตัดมาแล้วนะฮะ ให้เรารีดสันแขนไปรอเลย นี่คือด้านในนะฮะ พับกึ่งกลางพับครึ่งหนึ่ง นะติดภาษาเหนือนะเนี่ย พับครึ่งหนึ่งนะครับรีดสันแขนเลยนะครับ รีดด้านนอก อันนี้ก็เหมือนกัน ดูด้านในอย่างนี้ด้านในเราไม่เอาเรารีดด้านนอกนะฮะ รีดด้านนอกพับครึ่งหนึ่งหาแนวสันแขนไว้เลย เราก็ได้มาอ่าเนี่ย นะฮะมันแขนก็จะเป็นซ้ายขวานะฮะ มันจะมองไม่เห็นภาพนะแต่นี่มันมันดำเนี่ยเนี่ยที่เราผ่าเห็นไหมเนี่ยอ่านี่นี่เนี่ยจะได้เห็นภาพอ่า อ่าเป็นซ้ายขวานะฮะก็อยู่ตรงข้ามกันนะ เนี่ยก็อยู่ตรงข้ามกันถ้าใครมาข้างเดียวกันได้ผิดนะ ก็อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยซ้ายขวาโอเคเดี๋ยวเราจะไปเย็บแล้วนะครับ